สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mitsubishi รุ่น GM Series ปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆ และกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในกลุ่มเกษตรกรไทย รวมถึงผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่ รถแทรกเตอร์ซีรีส์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความทนทาน ความประหยัดและการใช้งานที่หลากหลาย ซึ่งแน่นอนว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจเยอะมาก วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักแบบเจาะลึก เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Mitsubishi GM Series สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น มีเส้นสายโค้งมนและไฟหน้าที่ออกแบบใหม่ ให้ความรู้สึกดุดันและแข็งแรงตัวถังใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ทั้งเบาและทนทานต่อการใช้งานในสภาพแวดล้อมการเกษตรแบบไทยๆไม่ว่าจะเป็นฝุ่นโคลนหรือน้ำฝนสีตัวรถที่ออกแบบมาเป็นสีแดงสดและเคลือบเงาพิเศษทำให้ดูโดดเด่นเวลาอยู่ในโชว์รูมหรือแม้แต่เวลาลงแปลงจริงๆ ในส่วนของขนาดและโครงสร้าง Mitsubishi GM Series ถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดแต่ยังคงกำลังสูงใช้งานได้ทั้งในไร่นาขนาดเล็กและขนาดกลาง จุดเด่นคือความคล่องตัวในการเลี้ยวและการควบคุมที่ง่าย แม้ผู้ใช้จะไม่เคยขับแทรกเตอร์มาก่อน ก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ต่อมามาดูที่เครื่องยนต์รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากล ให้กำลังสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนแต่ยังคงความประหยัดน้ำมัน ระบบฉีดเชื้อเพลิงแบบใหม่ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จึงได้ทั้งพลังและความคุ้มค่าเครื่องยนต์ยังออกแบบมาให้ทนทานและไม่ต้องการการบำรุงรักษาบ่อยครั้ง ตอบโจทย์เกษตรกรที่ต้องใช้งานยาวนานทั้งวัน ระบบเกียร์ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ Mitsubishi GM Series สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเกียร์แบบหลายสปีดที่ปรับได้ตามลักษณะงาน ไม่ว่าจะเป็นการไถการลากจูงหรือการทำงานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วง ระบบส่งกำลังถูกพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นและลดการสูญเสียพลังงาน ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือระบบไฮดรอลิกที่พัฒนาใหม่ แข็งแรงรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งผานไถโรตารี่เครื่องปลูกเครื่องพรวนหรือแม้แต่รถพ่วงระบบควบคุมไฮดรอลิกยังทำงานได้แม่นยำกว่าเดิม ทำให้ผู้ใช้งานปรับระดับการยกอุปกรณ์ได้อย่างง่ายดาย ในด้านความสะดวกสบาย Mitsubishi GM Series สองพันยี่สิบหก ก็ไม่แพ้กันภายในห้องคนขับถูกออกแบบให้กว้างขึ้น เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีลดอาการเมื่อยล้าเมื่อใช้งานเป็นเวลานาน แผงควบคุมจัดวางอย่างลงตัวใช้งานง่ายมาตรวัดต่างๆ อ่านค่าได้ชัดเจน และยังมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้ผู้ขับรู้สึกสบายแม้จะทำงานหลายชั่วโมงต่อเนื่อง เรื่องความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่มิตซูบิชิให้ความสำคัญรถรุ่นนี้มีโครงสร้างที่แข็งแรง ระบบเบรกที่ตอบสนองไวและยังมีระบบบล็อกความปลอดภัยขณะใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วง เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังมีการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทำให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนเกินไปแม้ใช้งานกลางแดดจัด หรือระบบไฟส่องสว่างที่ออกแบบใหม่ ทำให้ใช้งานได้ดีแม้ในตอนกลางคืน สำหรับราคาและความคุ้มค่า Mitsubishi GM Series สองพันยี่สิบหก ถูกจัดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับเกษตรกรไทย ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับสมรรถนะและคุณภาพที่ได้รับ อีกทั้งยังมีบริการหลังการขายและศูนย์บริการที่ครอบคลุม ทำให้มั่นใจได้ว่าเมื่อซื้อไปแล้วว่าจะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด จะเห็นว่า GM Series ของ Mitsubishi พยายามเน้นความคุ้มค่าและใช้งานง่ายเป็นหลัก เหมาะทั้งเกษตรกรรายย่อยที่ต้องการแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัด และฟาร์มขนาดกลางที่ต้องการความอเนกประสงค์ สรุปแล้ว Mitsubishi GM Series สองพันยี่สิบหก ถือเป็นแทรกเตอร์ที่ครบเครื่อง ทั้งดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยเครื่องยนต์ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์และไฮดรอลิกที่รองรับงานหลากหลาย ความสะดวกสบายและปลอดภัยในการใช้งาน ตลอดจนบริการหลังการขายที่น่าเชื่อถือ ใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์รุ่นใหม่เพื่อต่อยอดงานเกษตรของตัวเอง บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดอย่างไรกับ Mitsubishi GM Series สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้คุ้มค่าน่าลงทุนหรือไม่สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย และถ้าชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งรถยนต์รถแทรกเตอร์ และยานยนต์อื่น ๆ ที่น่าสนใจ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ